สวัสดีค่ะสวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ วันนี้วันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2 ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่เขาแทงหน่อออกมาใหม่แล้วนะคะ แต่ละถุงจะมีอยู่ 2-3 หน่อขึ้นไปนะคะ เป็นไผ่บงหวานที่ทานหน่อสดได้ค่ะ ช่วงนี้ก็มีพี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ สอบถามและก็นำต้นพันธุ์ไปปลูกเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีติดต่อเข้ามาเมื่อวานนะคะ ติดต่อเข้ามากับทางสวน นำไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 นะคะ ไปส่งอยู่ใน เขตอำเภอใกล้เคียงกับทางสวน รากดีค่ะ สังเกตรากของเขาได้เลยนะคะ ไผ่บงหวานชุดนี้ค่ะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลรำพัน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ช่วงนี้ในพื้นที่ทางสวนนะคะ ก็ เริ่มขุดเหง้าสดของไผ่หลายๆชนิดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขุดไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2 ค่ะ ท่านใดสนใจเป็นแบบเหง้าสดนะคะ ก็สามารถทักมาได้ หรือจะ เป็นไผ่ตัวอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นแบบเหง้าสดทางสวนก็จะส่งให้อีกเช่นกันค่ะ ทักเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ การติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ